ลูกค้าที่มาพักส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณต้นข้าว ส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
แล้วมีคนไทยมาพักบ้างไหมคะ
มีค่ะคุณต้นข้าว แต่น้อยมากๆเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโรงแรมเราดึงดูดชาวต่างชาติมั้งคะ
ก็ดีนะคะที่มีลูกค้าชาวต่างชาติเยอะ แต่จะให้ดีกว่านี้ข้าว่าเราต้องมีการวางแผนดึงดูดลูกค้าคนไทยด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณต้นข้าว เดี๋ยวทางโรงแรมจะทำการโปรโมทให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
ปล่อยฉันนะ พี่แม่ครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยปล่อยฉันนะไม่ได้ปล่อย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 ฉันนะ พี่แม่ครับ คุณปล่อยอย่างนี้ค่ะปล่อยฉันปล่อยฉันนะคุณปล่อย
คุณฟ้าเสียงคุณฝนค่ะ
พี่ฟ้าอยู่นี่นี่เอง ฝนมาได้ยังไงเนี่ย ฝนก็มาหาพี่ไงพี่ฟ้า
วาห้ามแล้วนะคะคุณฟ้า แต่คุณฝนไม่ฟังเลยแถมยังผลักพวกเราด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ฝนทำไมเธอถึงทำนิสัยแบบนี้
คุณฟ้าคะ ถ้างั้นคุณฟ้าเคลียร์ธุระให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ ข้าขอตัวกลับก่อนนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณต้นข้าวที่ทำให้เสียเวลา
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณหยกไปส่งคุณต้นข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะคุณต้นข้าว
สวัสดีค่ะ
ฝนมาอาละวาดที่นี่ต้องการอะไร ก็ฝนจะมาหาเงินไงคะพี่ฟ้า แล้วเงินที่พี่ส่งให้ทุกเดือนยังไม่พอใช้อีกเหรอ ไม่พอ ฝนมาที่นี่เพราะฝนอยากจะทำงาน ฝนจะไม่ยอมให้พี่ฟ้าต้องสุขสบายคนเดียวโดยที่ฝนต้องลำบากหรอกนะ ลำบากเธอเลือกทางเดินของเธอเองนะฝน พี่อุตส่าห์มาทำงานเพื่อส่งตัวเองเรียน และให้เธอใช้เงินของพ่อแม่เรียนแต่เธอเลือกที่จะไม่เรียนเองนะฝน และตอนนี้พี่ก็เปิดโรงแรมด้วยเงินของพี่เองได้แล้ว ส่วนเธอไม่มีสิทธิ์ในโรงแรมนี้ ไม่รู้ล่ะยังไงพี่ฟ้าก็ต้องให้หนูทำงานที่โรงแรมนี้ แล้วเธอจะทำได้ยังไงฝนเรียนก็ไม่จบวุฒิก็ไม่มีอีก ฝนจะทำตำแหน่งอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องใช้วุฒิ และพี่ฟ้าก็ต้องให้งานฝน เพราะมันเป็นหน้าที่ของพี่ที่ดี ขำอะไรกัน
เปล่าค่ะ
จะลองดีใช่ไหมหืม
จะทำอะไรคะคุณฝน
ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณฝน
ไม่ได้เหรอหืม
โอ๊ย
เฮ้ยเดียว เป็นไรไม่เดียว
คุณฝนคะ มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
แกจะเอาอีกคนใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ขอโทษค่ะคุณฝน
ดี แกเป็นผู้จัดการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปล้างห้องน้ำเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
แกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นใคร
ค่ะคุณฝน
ส่วนพวกแกสองคน
คะคุณฝน
ไปทิ้งขยะให้หมดแล้วก็กวาดถูพื้นให้สะอาดด้วยนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะให้พี่ฟ้าไล่พวกแกออก
ไล่ออก
ไปสิ
อ๋อจะไปไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปสิไม่ต้องไล่ออกหรอก
นึกว่าจะแน่
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่หน้าที่พวกเราเลยนะเนี่ย ทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย
ใช่ สงสารคุณหยกเนาะ เป็นผู้จัดการแท้ๆ แต่กลับโดนใช้ไปขัดห้องน้ำ
นั่นสิ คุณฝนเนี่ยใจร้ายชะมัด ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะมาเป็นน้องคุณฟ้าได้
จริง ราวฟ้ากับเหว
คุณหยก คุณหยกคะ ไปไหนกันหมดนะ
คุณฟ้า ฮัลโหลค่ะคุณฟ้า
ฮัลโหลคุณหยก อยู่ไหนกันเหรอคะ ฉันเรียกตั้งนานไม่เห็นมีใครได้ยินเลย
อ๋อ พวกเรากำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ
ฮะ ทำความสะอาดอะไรกันคะ ฉันไม่ได้สั่งนะคะ
เอ่อ คือ
เสร็จแล้วก็ไปกวาดหน้าโรงแรมด้วยนะ แล้วก็เอาน้ำมาให้ฉันกินด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
ไปสิ ค่ะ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 
ก็อย่างที่ได้ยินนั่นแหละค่ะคุณฟ้า
หืม ฝน ฝน พี่ขอได้ไหม เลิกทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ใส่คนอื่นสักที พี่ฟ้าพูดอะไร ฝนไม่รู้เรื่อง เลิกแก้ตัวสักทีเถอะฝน คุณหยกก็เป็นถึงผู้จัดการ ให้เขาไปขัดห้องน้ำได้ยังไง มันไปฟ้องพี่เหรอ จะฟ้องหรือไม่ฟ้อง มันไม่สำคัญหรอก เอาเป็นว่า เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้ใครทั้งนั้น ก็คนพวกนั้นมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง มันก็สมควรโดนละป้าพี่ฟ้า ฝน พี่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเธอยังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้ เธอจะมานั่งเสียใจในภายหลัง ที่พี่เตือน ก็เพราะว่าเธอเป็นน้องของพี่นะ ทำไมฝนต้องกลัวด้วย ฝนมีพี่สาวเป็นถึงเจ้าของโรงแรม ไม่มีใครกล้าทำอะไรฝนหรอก
เออคือ
ฝนขอตัวไปทำงานก่อนนะพี่ฟ้า ฝน เดี๋ยวก่อนฝน ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นี่นวดให้มันแรงๆหน่อยสิ
ค่ะ
กาแฟได้แล้วครับคุณฝน
ดี เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ โอ๊ย นี่แกชงกาแฟอะไรของแกเนี่ย ก็เห็นอยู่ว่ามันร้อน แกยังจะให้ฉันกินอีกเหรอ
เออ ทำไมไม่เป่าก่อนล่ะครับ
เงียบไปเลย คอยดูนะ ฉันจะไล่แกออก
เออเออ
โรงแรมนี้ แม่บ้านใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ที่นี่พนักงานทุกคนก็กลัวแม่บ้านอย่างฉันหมดนั่นแหละ แล้วเธอล่ะเป็นใคร แต่งตัวแบบนี้มาสมัครเป็นแม่บ้านอีกคนเหรอ ถึงเธอจะมาสมัครเป็นแม่บ้านแต่เธอก็ทำแบบฉันไม่ได้หรอกนะ แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้หรอกนะ ไปให้พ้นที่นี่ไม่ต้อนรับ
เออคุณฝนคะ บางทีเขาอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ
ลูกค้าฉันก็ไม่สนหรอก ออกไป
ขอโทษนะคะคุณออมที่ให้รอ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณต้นข้าว
อ้าวคุณออม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้นข้าว มานานหรือยังคะ
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
คุณออม พี่ฟ้าใหญ่นี่เป็นใครอะ ฝนไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง นี่คือคุณออม คนที่จะมาซื้อโรงแรมเรา ซื้อโรงแรม ก็ใช่นะสิตอนนี้โรงแรมของเราขาดทุนมาก พี่อยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องขายโรงแรมนี้ เออคือ
นี่น่ะเหรอ น้องสาวคุณฟ้า
ใช่ค่ะ
นิสัยต่างกันราวฟ้ากับเหว อย่าหวังนะคะ ว่าฉันจะยกโทษให้
นี่ฝน เธอไปทำอะไรให้คุณออมเขาอีกฮะ พี่อุตส่าห์คุยกับคุณออม ให้เธอได้ทำงานต่อที่นี่ เออ คือก็ฝนไม่รู้นี่คะว่าพี่ฟ้าจะขายโรงแรมนี้ พี่ไม่รู้แหละ ตอนนี้พี่ขายโรงแรมนี้ให้กับคุณออมเขาไปแล้ว เธอก็เลือกทางเดินชีวิตของเธอเองก็แล้วกันฝน พี่จะกลับบ้านนอก
คุณออมฝนขอโทษนะคะฝนมันตาต่ำเกินไปที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครให้โอกาสฝนได้ทำงานที่นี่ต่อนะคะ
งั้น ฉันขอถามพวกเธอแล้วกัน ว่าอยากทำงานกับคุณฝนไหม
นี่พวกเธอให้ฉันทำงานด้วยเถอะนะฉันไม่อยากตกงานนะขอร้องล่ะ
หนูไปรับงานแต่งหน้าก่อนนะแม่
รับงานแต่งหน้า ตัดสินใจดีแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ หนูตัดสินใจดีแล้ว แล้วหนูก็คิดว่าถ้าหนูเรียนจบ หนูก็จะทำงานเกี่ยวกับอาชีพนี้
ไอ้ แม่ว่าแกมาเป็นหมอนวดกับแม่ดีกว่า จะได้รับช่วงต่อจากแม่ด้วย
ไม่เอาอ่ะแม่ อาชีพช่างแต่งหน้ามันคือความฝันของหนู
แต่อาชีพมันไม่มั่นคงนะลูก
ทุกอาชีพมันก็มั่นคงหมดนั่นแหละแม่ แล้วหนูก็อยากทำในสิ่งที่หนูรัก หนูเชื่อว่าถ้าหนูได้ทำในสิ่งที่หนูรัก หนูจะทำมันได้ ถ้าแม่ไม่เชื่อ แม่ก็คอยดูความสำเร็จของหนูก็แล้วกัน
ไอ้ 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 กลับมาคุยกับแม่ให้รู้เรื่องก่อน
ฉกเก่งเป็นงูเลยนะ
ไก่เห็นตีนงู งูก็ต้องเห็นนมไก่เป็นธรรมดา ฉันก็ได้วิชาพวกนี้มาจากแกนั่นแหละ
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ฉันก็มีหลักฐานชิ้นเด็ด ว่าแก ก็แอบยักยอกเงินล้านเหมือนกัน
แกลบเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ลบ
หืมเอามานี่นะ
ฉันไม่ให้
เอามา ฉันบอกให้เอามานี่ไง
ไม่
ลบออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ลบ
ฉันบอกให้เอามานี่ไง
ไม่
ลบเดี๋ยวนี้
หยุดนะ ทะเลาะอะไรกันเสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงข้างนอกเลย ทำงานร้านเดียวกันยังจะมีปัญหากันอีกถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาเห็นจะเป็นยังไง ลำพังลูกค้าไม่เข้าร้านก็แย่พออยู่แล้ว อย่าให้ฉันเห็นว่ามีปัญหากันอีกไม่อย่างนั้น ฉันจะตัดเงินเดือนพวกเธอ
ค่ะค่ะทราบแล้วค่ะพวกเราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกค่ะ
แม่
มีอะไรหรือเปล่าลูก ทำไมดูหน้าเศร้าๆ
คือหนูไปแต่งหน้าลูกค้ามา แล้วโดนเขาคอมเพลน
แต่งหน้าขนาดนี้ไม่โดนคอมเพลนก็แปลกแหละ
จริงแต่งหน้าอย่างกับไปเล่นละครลิง
ไอ้ตามแม่มานี่ ไอ้ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูกแม่ไม่เข้าใจเลย
หนูทำอะไรอะแม่
ก็เนี่ยที่แต่งหน้าทาปากอะไรของแกเนี่ย แม่บอกแล้วใช่ไหมให้แกมาเป็นหมอนวดเหมือนแม่จะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้านเขา
แต่หนูทำในสิ่งที่หนูรักอยู่นะแม่ ทำไมแม่ไม่สนับสนุนหนูเลย แม่ห่วงแต่ความรู้สึกคนอื่น แล้วหนูล่ะ แม่ไม่ห่วงความรู้สึกหนูบ้างหรอ แม่จำคำพูดหนูไว้เลยนะ ว่าลูก คนที่ทำให้แม่อายในวันนี้ จะทำให้แม่เห็น ว่าสิ่งที่หนูรักก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
ไอ้ เออทำเรื่องกู้อีกรอบแล้วไม่ได้เหรอคะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
คุณจุ๋มคะ คุณจุ๋มคะ
มีอะไรกันหรือเปล่า
คือ คือว่า
คือว่าอะไรมีใครเป็นอะไร
คือ
เอามีอะไรก็พูดมาสิ
คุณปฏิพัฒน์เขาส่งคนมายึดร้านเราแล้วค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญา
นะคะช่วยไปคุยกับคุณปฏิพัฒน์ให้หน่อยเถอะค่ะช่วงนี้ร้านเราขาดทุนจริงๆ
คงไม่ได้หรอกครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ครบกำหนดชำระ ถ้าไม่เซ็นยินยอม จะถือว่าผิดสัญญานะครับ รบกวนเซ็นยินยอมให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ หนี้ทั้งหมดผมจะเป็นคนจัดการให้เอง
ไอ้ แต่เงินมันเยอะนะลูก หนูจะไปหามาจากไหน
คุณจุ๋มคะ คุณไอออกข่าวเต็มโซเชียลไปหมดเลยค่ะ ว่าเป็นช่างแต่งหน้าอันดับต้นๆของประเทศค่ะ
เฮ้ย จริงด้วย ลูกคุณจุ๋มจริงๆด้วย
จริงเหรอลูก
หนูทำได้แล้วนะแม่
แม่ขอโทษด้วยนะลูก ที่ก่อนหน้านี้แม่ไม่ได้สนับสนุนในสิ่งที่ลูกรัก หนูพิสูจน์ให้แม่เห็นแล้วว่าหนูทำได้ แม่ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยนะลูก
เกือบตกงานแล้วไหมล่ะ
ใช่ จบเรื่องนี้นะ ฉันจะไปสารภาพกับคุณจุ๋มจะเอาเงินไปคืนลูกค้า แล้วก็จะไม่ทำตัวแย่ๆแบบนั้นอีกแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง